กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้พบพ้อในช่องออนสาวลาวคือเก่าเนาะแต่ว่ามื้อนี้ออนสาวลาวสิพาพี่น้องเฮ็ดขนมเทียนเนาะมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดขนมเทียนของสาวลาวเนาะเพราะว่ามื้ออื่นสิเป็นมื้อไหว้เนาะมื้อนี้เราก็เป็นมื้อที่จัดของเตรียมของที่จะไว้ไหว้ในวันตรุษจีนนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะประเพณีประ ประเพณีของคนจีนที่อาศัยในประเทศไทยเนาะเราก็สิมาเฮ็ดขนมเทียนไหว้กันนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ไปรับชมรับฟังนำกันเลยเนาะว่ามีหยังในอุปกรณ์ที่เราจะเฮ็ดนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเราก็แช่หมากถั่วเหลืองหรือว่าถั่วเขียว ไว้จักสองถึงสามชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราก็สิมานึ่งกันนั่นเองเนาะนึ่งแล้วเราก็สิมาผัด เฮ็ดไส้เค็มนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเครื่องปรุงไส้เค็มก็มีน้ำตาลแล้วก็พริกไทยแล้วก็กระเทียมสับ กระเทียมสับเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะแล้วก็เกลือเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันได้เลยจ้า นี่ก็ใบตองที่เราตัดแล้วแล้วเนาะเดี๋ยวเราสิมาเช็ดอีกรอบหนึ่งเนาะ นี่ก็แป้งที่เราจะเฮ็ดในมื้อนี้ก็คือแป้งข้าวเหนียว เดี๋ยวออนสิ ผสมกับแป้งดำเนาะ โอเคมาเบิ่งเลย นี่เราสิผสมแป้งกันเนาะ
หลังจากนั้นเราก็สิมาเทแป้งดำก่อนเนาะ แป้งดำนี่ก็น่าจะครึ่งกิโลเนาะ ออนก็ใส่ ประมาณสามขีดเนาะ เรากะปริมาณเองได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ แป้งดำนี่ก็คือ ผสมกับแป้งขาวได้เลยเนาะพี่น้องบ่ต้องไปเฮ็ดหยังหลาย <laughs> ตอนนี้เราก็เทก่อนครึ่งหนึ่งเนาะ แล้วเราก็สิมาใส่แป้งขาวตามไปแป้งข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เราเทเทแป้งดำลงไปแล้วครึ่งหนึ่ง ออนก็สิใส่แป้งข้าวเหนียว หนึ่งกิโลนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เตรียมน้ำเปล่าแล้วก็ น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลโตนดอิหยังแล้วแต่ที่พี่น้องมีเนาะก็ใส่ลงไป กะเอาปริมาณเองเลยออนก็บ่ได้เก่งการเฮ็ดกับข้าวดอกเนาะพี่น้อง ออนก็ คิด คิดมาเราเป็นคนเฮ็ดกับข้าวบางทีมันก็คิดได้ ทีนี้ออนใส่แป้งเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ออนก็สิใส่น้ำตาลปี๊บเนาะพี่น้องเนาะ ที่น้ำตาลที่มีในบ้านบ่ต้องยุ่งยากไปซื้อใหม่เนาะพี่น้อง ปกติก็ถ้ามีน้ำตาลมะพร้าวมะพร้าวก็ใส่ไปมันยิ่งหอมเนาะพี่น้องเนาะ เออ ทีนี้ออนก็ใส่ลงไป ปริมาณนี่คือเราตักตวงเอาในมือเรานะพี่น้องมาตรฐานเราเองอะนะพี่น้องเราก็ไปเบิ่งเพิ่นแหน่แล้วก็มาปรับปรุงสูตรเป็นของตัวเองแหน่เนาะ เพราะว่าเราสิเบิ่งแต่เพิ่นอย่างเดียวก็บ่ได้เราก็ต้องมาทดลองด้วยตัวเองด้วยว่า เออ เวลาเฮ็ดออกมาแล้วมันโอเคบ่เฮ็ดได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ ออนก็เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยพี่น้อง ออนก็เฮ็ดเริ่มเฮ็ดเป็นหลายหลายเมนูเนาะบ่ว่าขนม ของอยู่ของกินอาหารจอกอาหารจีนออนก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็อีกเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ออนได้ลงมือเฮ็ดเนาะ อันนี้ก็คือเฮ็ดไหว้จีนมื้ออื่นเนาะ ไหว้ตรุษจีนมื้ออื่นเนาะจ้ะ ทีนี้ออนก็สิคน คนแป้งเข้ากันแล้วก็สิใส่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำ น้ำนี่คือว่าใส่เทื่อละจิกเนาะ บ่ต้องใส่ทีเดียวแบบว่าเอาที่เราพอใจเลยเนาะ ก็บ่เหลวแรงนะพี่น้อง กะว่าเราปั้นได้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็โอเคแหละ นี่ออนก็สิค่อยค่อยใส่น้ำแล้วเราก็ค่อยค่อยบี้ เพราะว่าน้ำตาลเรามันเป็นก้อนเนาะ นี่ออนก็สิค่อยบี้ไปเรื่อยแหละจนนวดจนพึงพอใจเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเนาะ นี่ก็วิธีนวดแป้งเราก็ค่อยค่อยนวดค่อยค่อยเติมน้ำเนาะ ออนสิเล่าสู่ฟังสมัยอยู่บ้านก็คือข้าวสารไปล้างข้าวสารแล้วก็มาต้มเฮ็ดข้าวต้มใส่กล้วยนะพี่น้อง นั่นก็แซ่บเลยเด้อพี่น้องบ่ได้ใส่น้ำตาลบ่ได้ใส่หยังแค่ต้มข้าวต้มซื่อซื่อน่ะมันก็เวลาเฮ็ดบุญห่อข้าวสากห่อข้าวประดับดินเนาะพี่น้องเนาะ ประเพณีบ้านออนก็สิมีแบบว่าเลี้ยงผี มีผีขึ้นมาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไหว้พระบรรพบุรุษของเราประมาณนี้เนาะ ทางประเทศลาวออนก็สิมีประมาณนี้เนาะ ประมาณเดือนแปดเดือนเก้านี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นประเพณีของคนจีนเพิ่น เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมมือลงมือเฮ็ดเนาะ ออนก็ดีใจเนาะพี่น้องกับสหัสนำเนาะ เนาะแป้งอันนี้ออนก็สิพักไว้เนาะพี่น้องเนาะจักสองชั่วโมงให้มันอิ่มโตเนาะ เดี๋ยวเบิ่งกันอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้เราก็นึ่งถั่วที่เราแช่ไว้เนาะ นึ่งประมาณสามสิบนาที อันนี้ก็พักไว้จักสองชั่วโมงเนาะ ให้มันอิ่มน้ำ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันบัดห่อเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ บัดคั่วไส้เด้อ
มาพี่น้องเราสิมาผัดไส้กันเนาะนี่ก็คือรากผักชีกระเทียมหอมแดงเนาะ
นั่ง
แล้วก็พริกไทยสหัสแล้วตำให้
นั่งสิอยู่ซื่อ
แล้วก็เกลือสำหรับเราสิผัดไส้เค็มเนาะก็มีน้ำตาลเนาะ เดี๋ยวเรามาผัดกันเลยพี่น้อง แล้วก็มีถั่วที่เราตำนิดนึงเนาะก็บ่เชิงว่าละเอียดหลายแล้วก็มีไส้หวานและไส้เค็มเนาะ อันนี้คือถั่วกวนนะพี่น้องไส้หวานข่อยก็ได้สิกวนถั่วเพราะว่ามันหลายโพด <laughs> ก็เลยสิเฮ็ดอย่างละครึ่งอ่ะไปเบิ่งนำกันเนาะ
ๆมีคนดูต้องหา เบอร์สิไปนั่งอยู่แต่ไหน
อ่ะทีนี้เราก็ใส่น้ำมันลงไปสำหรับสิผัดใส่เค็มเนาะตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราสิเจียวอ่าหอมแดงกระเทียมแล้วก็รากผักชีให้หอมก่อน
อ้วนบ่ไปเฮ็ดเวียกบ่มื้อนี้ นะโทรศัพท์ก็น่ะรวนละ
รวย รวยแล้ว
เริ่มแล้วแหละ เริ่มจะเบลอๆเหมือนคนแล้วแหละ
สิ่งที่ขาดบ่ได้คือตะหลิวเด้อหอยคน เอาไฟปานกลางค่อยๆเด้อพี่น้อง ค่อยๆเกลี่ย ใส่ ฮะ ออนกะสิ พักแล้วพี่น้อง แล้วก็ใส่พริกไทย พริกไทยนี่คือตำเองเนาะ แล้วก็เกลือเนาะจะ บวงหนึ่งอะไรพี่น้อง
เกลือน้ำตาล
เกลือเนาะเออ อีกนิดนึง แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลก็หลายเติบเนาะพี่น้องเนาะกะเอา มันก็สิออกเค็มๆหวานๆนะจากที่เราเคยกิน น้ำตาลประมาณสี่บวงเนาะ สี่บวงใหญ่ตักกิน ทีนี้เราก็พัดเลย พัดจนทุกอย่างเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันบัดห่อก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เครื่องปรุงห่อก็มีซำนี่แหละ มีแต่เกลือกับน้ำตาลเท่านั้นเนาะพี่น้อง แล้วก็ค่อย
เหลือใครอ่ะเหลืออ้วน
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันหม่องห่อกันแล้วกันเนาะ
โคตรเจ็บท้องนะ
มาห่อเนาะ มาห่อขั้นตอนห่อแล้วพี่น้อง สหัสเราปั่นหาเลย
สบายดีพี่น้อง มาเด้อค่ะให้นุ่มเทียน
ตอนนี้ไม่ได้คลิป
ให้ขนมเทียน
กิ่งเลยวะ
ฉันกิ่งเลยแล้วมันแบนลงเบิ่งแน่
ได้เลยได้ เพราะว่าใบตองมันบ่เท่ากัน
มันมันเละ
มาห่อเนาะพี่น้องเนาะ วิธีห่อข้าวก็มีใบตองสอง
สะ
สองอันเออ แล้วก็นี่ หลังจากนั้นเราก็เอาขนม ที่ถนัดเรา เรา
ได้แล้ว กิ่งน้ำมันไว้เนาะพี่น้องใส่น้ำมันไว้ โอ้ยเงียบได้หูเออ
เออ
สร้างเสียงปั๊มน้ำนะ
หลังจากนั้นเราก็เอาใส่ลงไปเลยเนาะเพราะว่าบ่ต้องทาน้ำมันก็ได้เพราะว่าเรา เราได้วิธีไหมมันจะติ๊กตอก
มาจาก TikTok นะคะเบิ่งยังกะให้มีประโยชน์ด้วยพี่น้อง TikTok YouTube มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย
นี่ พับมั่งสีเนาะ ที่จริงมันก็มีหลายแบบเลยห่อ
เจ๊เจ๊มาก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 
แบบนี้ก็ได้
มาแหน่นนั่งมา
เต็มกระเป๋า
หัวแหลม
นี่เนาะพี่น้อง อันนี้สูตรหนึ่ง
เอาสูตรนี้แหละเจ๊แล้วมาสูตรนี้มันแหน่นนะสูตรนี้นะ
เออมันงามเนาะ
เออ เป็นสูตรนั้นมันแหน่น
มันเหมือนอยากจะเหียแต่ว่ามันก็บ่เหียดอก
เออ
โอเคเดี๋ยวเราสิพับไปเรื่อยเออห่อไปเรื่อยเนาะพี่น้อง ไม่ต้องเฮากับมาไกลๆหนึ่ง
ไม่ต้องเอาไปซื้อพี่น้องปลูกเองเลย
เฮาก็เฮ็ดเป็นกระบวยเลยกะ ใส่ขนมเทียนที่เฮา
ซุปน้ำมันไว้เรียบร้อย
ชุบน้ำมันไว้เนาะ ใบตองก็บ่กรอบคือแต่ก่อนเพราะว่าเราตากไว้สองมื้อแล้ว
มีการเรียนร้อน
เฮ็ดไหว้พระไหว้เจ้านี่แฮ่งเฮ็ดงามส่ำใดก็แฮ่งเกิดมาชาติหน้าแฮ่งงาม คำโบราณเพิ่นว่าดอก
ขนาดดอกไม้ไหว้พระก็ยังดอกงามๆสีขาวเด้อจะจะสวยงามขาวอลาเพิ่นว่าโบราณ
อืม
หลายบ้านก็หลายเว้าเนาะพี่น้อง
อันนี้น้อยโพดไม่ต้องน้อย ไปพอดี เดี๋ยวไปเจอกันบัดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิยาวไปเฮาก็สิห่อไปเรื่อยจนแล้ว และแล้วเราก็ห่อเสร็จนึ่งเสร็จแล้วนะทุกคนลืมให้เบิ่งตอนนึ่ง อันนี้ไส้หวาน เออ อันนี้ไส้เค็ม อันนู้นไส้หวาน เฮ็ดหลายเติบอยู่พี่น้อง ถ้านับน่าจะฮอดอยู่แปดสิบเก้าสิบพู้นจ้ะ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งเนาะ เปิดตัวขี้ร้ายดีกว่า มันอยากแล้วแน่เนาะพี่น้อง นี่เลย นี่เลยนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ อืม
ใส่ได้ยังบ่พอ
ฮะ
อืม
ฮะ <laughs> นี่สหากิน
เน้นไส้ไม่เน้นแป้งทำเอง
อืม อือหือ ว่าเอาแป้งมันสิเย็นเขาก็มีแล้ว อืม
เกือบติดคอ เกือบติดคอ
กำลังแปลงโสมมัน อืม
มันเหี่ยวๆ
โอเคพี่น้องบ๊ายบาย กลับสบายดีอ้าว